ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตัดสินใจแล้ว ฟ้องคนด่าไหม แอนนาตัดสินใจแล้ว ฟ้องหรือไม่ หลังโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์แรง เจอดราม่าถาโถม และมีประเด็นอยู่ตอนนี้ อย่างแอนนานักข่าวสาวชื่อดัง ที่ตอนนี้พักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ต่างประเทศ และเธอนั้นก็เจอดราม่าปัญหาต่างๆ ที่ออกมาชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กและจะมีกำหนดกลับไทย ในวันที่ 2 มิถุนายน 65 นี้ พร้อมสู้คดีหวยทิพย์ ล่าสุดแอนนาได้เปิดใจเรื่องฟ้องคนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เธอว่า ตัดสินใจแล้วค่ะ จะไม่ฟ้องใครทั้งสิ้น ทำไม่ลง ขนาดเราโดนหมายจับ เรายังเครียด ไม่อยากต่อเวรต่อกรรมกับใคร อโหสิกรรมกับทุกคนที่ด่าว่าเรา หน้าที่เราคือแสดงความบริสุทธิ์ใจ ให้ทุกคนแค่นั้นพอแล้ว ต่อมาโพสต์ข้อความในใต้โพสต์ว่า ขอให้อภัยทาน ถึงแม้มันจะไม่ชนะใคร แต่ก็ชนะใจตัวเอง ตัดความโกรธ ความแค้น ออกไปให้ได้ งานนี้แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้เธอทั้งบอกว่า สู้ๆนะคะแอนนา เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้แอนนาก้าวผ่านห้วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ส่งกำลังใจให้ สู้ๆแอนนา เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ผลบุญคุ้มครอง ให้ผ่านพ้นเรื่องที่เกิดขึ้น ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ